พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวก๊อตพามาตำถั่วครับ ตำถั่ว <laughs> ตำบักถั่วเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยครับ อุปกรณ์การแสดงครับ ครบ พี่น้อง อ่ะ ให้สาวอูจัดการครับผม เบ้ย เสียงสากตำโคกไหม โป๊กโป๊กโป๊กใช่เหรอ สาวอู อ่ะ วันนี้ใส่หยังมาเนี่ย สาวอูใส่หยัง
กินพริกเข้าคอ
โอ้ย เดี๋ยวเจ้าก็ได้ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเบิ่งคักหลายมันนี่ฟงใส่ตาเด้นั่น
อย่ามาแซงกันเด้อบ่าวก๊อต
บ่ได้แซงกะย่านเนาะ ระวังหน่อย
ฮะ
บ้านบักถั่วใส่มึง
บักถั่วเก็บมาแต่สวนเด้
มาแต่สวน สวนใส่สวนบ่าวก๊อตนั่นนะ
อุ้ย สาวอูเป็นผู้ปลูกสวนบ่าวก๊อตพะนะ เอาแบบบ้านๆ นี่ละ เอา
โอ้ น้ำลายแตก เสียงค้องท้องฮ้องพี่น้องเฮ้ย น้ำลายแตกแล้ว โอ้ โอ้ แล้วละติ เนาะพี่น้อง หมดแล้วครับ เอา เอา บ่ได้ เอา เอา สาวเอา ครับ อันน่ะ เบิ่งดูพี่น้องครับผม นะครับ ว้าว พี่น้อง สุดยอดครับ น้ำลายแตกอีกไหมคือเก่าครับมื้อนี้ครับ พี่น้อง โอ้ย ครับผม <laughs> พี่น้องครับ มื้อนี้สุดยอดอีกแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ บ่าวก๊อต Esan channal ครับผม พบพ้อกันอีกไหมคือเก่าครับ กับบ่าวก๊อต Esan channal ครับ นี่ครับ ตำบักถั่วกับกุ้งนึ่ง สุดยอดครับพี่น้องครับ อ้อมถาดเลยกุ้งพี่น้องครับผม บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาครับ มา บ่รอช้าครับผม กล่องเก่ากล่องเก่ากล่องเดิมครับ เพิ่มเติมคือเกือบเต็มกล่องครับ <laughs> ก็บ่รอช้าครับผม กะสิ โอ้ย เอาใส่มือเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ล้างแล้วล่ะครับ ล้างสะอาดแล้วล่ะ พูดนะพี่น้อง โอ้ ดูดหัวกุ้ง กินเบิดครับผม กินหัวตามันพูดละกุ้งอ่ะ เนาะ แซ่บครับ แซ่บพี่น้อง เพิ่มเติมคือดูดนิ้วคือเก่าครับ จ้ำน้ำจ้ำส้มจักหน่อยก่อนพี่น้อง เอาที่แกะยากแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็มีอุปสรรคจั่งซี้นี่ กินข้าวแซ่บๆเลยพี่น้อง เรียบง่ายหลายกะบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ คุยพี่น้องคุย เอาตอนกุ้งคุยเด้อนะครับ ครับ จ้ำจักหน่อยน้ำ จ้ำข้าวบานๆ ที่แรกก็ 2 นิ้วครับ ก็ที่เริ่ม 3 นิ้ว 4 นิ้วไปครับ ส่วนที่จบคลิปนี้ 5 นิ้วพอดีครับ ลุยเบิดอย่างเดียว หยิบหมดคือเก่าครับ เมื่อใดก็ได้ พี่น้องเอฟซีครับ คันเปิดเบิ่งบ่าวก๊อต Esan channal เปิดขึ้นมาแล้ว คันบ่มีหยิบหมดหั่นบ่แม่นบ่าวก๊อตเด้อครับเด้อ อาจจะเป็นผู้อื่นครับผม เอาละ เบิดแล้วเนาะ ดูดจนนะ ครับผม เดี๋ยวพี่น้องครับ ครับผม บ่าวก๊อต ลืมบอกเนาะพี่น้องเนาะ ลืมบอกกันพี่น้อง FC แฟนคลับ YouTube ครับผม บ่าวก๊อตมีอันแฟนเพจแล้วนะครับเด้อ บ่าวก๊อตแฟนเพจครับ อย่าลืมกดถูกใจถูกอย่างให้บ่าวก๊อตด้วยนะครับเด้อ ครับ เข้าไปคอมเมนต์ เข้าไปพูดคุยกันได้ครับผม บ่าวก๊อตแฟนเพจครับผม ครับ ซอยเชียร์ ซอยติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อครับ เบิ่งลูกในบ้านหลานในสวนนะครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC สุผู้สุคนนะครับ ฝากไว้นะพี่น้องครับผม บ่าวก๊อตกะ โอ้ เนาะ จังว่างไหนเนาะ ตั้งใจครับพี่น้อง ตั้งใจเลยครับ ตั้งใจที่แน่วแน่ครับ ตั้งใจเฮ็ดพี่น้อง ก็ดีโตนเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเบิ่งแหน่พี่น้องครับ พี่น้องแซ่บครับ โอ้ ติครับ โอน มีทางบ้านนั่นเม่นมาเลยครับผม บ่าวก๊อตมีแฟนเพจแล้วครับผม แฟนเพจครับ ชื่อบ่าวก๊อตแฟนเพจนะครับพี่น้องเด้อ โอ้ ทางบ้านเพิ่นเม่นมาพี่น้องครับ ว่าอันยังก็บ่ได้ยินครับ คักเพิ่นว่า บ่าวก๊อตเพิ่นว่า โอ้ บ่าวก๊อตมีอันแฟนเพจแล้วครับ ซั่นดอก บ่าวก๊อตแฟนเพจ ฝากกดติดตามกดถูกใจในเด้อครับเด้อ ครับ ถึงบอกถึงกินครับผม หยุดได้ หยุดบ่ได้ครับผม แซ่บหลายครับ ยิ้มหมด ยิ้มหมดคัก ถ้าได้กินพริกกับพี่น้องเลย หัวกุ้งกับตำบักถั่วเข้ากันคักพี่น้อง หัวมันๆ ซะเนาะ แล้วก็หามือข่อยว่า พี่น้อง บ่าวก๊อตหัวกูดทำได้เสมอครับ โอ้ รับสมัครพนักงานมาแกะกุ้งให้บ่าวก๊อตแหน่เด้อครับเนี่ยนะ ผู้ใดสนใจครับเนี่ย แกะเสร็จแล้วก็กินตำถั่วแล้วก็กลับครับ บ่มีเงินเดือนให้ครับผม มีแต่ตำบักถั่วเลี้ยงสู่กินครับ อยู่นี่แล้ว แซ่บมากเลย โอ้ย บ่มีคนแกะกุ้งให้พี่น้อง <laughs> เผ็ดน้อยนึงอยู่ครับ บ่ว่าได้เป็นน้อยนึงหรอกครับเนี่ย เสียงคอฮ้องพี่น้อง ออกไปแล้ว <laughs> เอ๊ะ มื้อนี้คือทรงเป็นเงียบๆ ติหึ ฝนบ่ตกติหึ ได้ยินแต่เสียงบ่าวก๊อตกินเว้ย คือน้ำตาแตกลงไปแล้วพี่น้อง เผ็ด โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักสุดยอดครับ มันอยากเลยนะแกะกุ้งนี่แหละพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็ 3 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้วคือว่าแล้วนะพี่น้อง เริ่ม 5 นิ้วแล้ว เริ่ม 4 นิ้วแล้วพี่น้อง เฮ้ย แกะยากงี้วะ <laughs> เอ้า ว่าหรือแกะง่ายอยู่ นี่แหละพี่น้อง อัน นิ้วข้างหนึ่ง แสบ แสบนิ้ว แซ่บพี่น้องแซ่บ ใส่ความพยายามครับผม โอ้ มือใหม่เลยนะพี่น้อง มือใหม่นะครับ เอาละครับพี่น้อง บาดเนี่ย ถือว่าคักแล้วครับ อันนี้ไว้แต่ห่อข้าวพี่น้องนะ สามตัวไว้แต่ห่อข้าวครับ ยามมื้อเช้ากินบ่ได้แล้วครับพี่น้อง หลายแน่แต่ยามแลงแหละ ครับ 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 ก็นี่ก็เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูนะครับพี่น้อง ก็นำเสนอได้พี่น้องเด้อ ตำบักถั่วครับ กับกุ้งลวก กุ้งนึ่ง เผาก็ได้ครับ ทีนี้บ่าวก๊อตเอานึ่งเอาพี่น้องครับ เอาเพื่อความรวดเร็วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ง่ายๆครับผม เมนูมื้อนี้ก็แซ่บครับคือเก่าครับ กินบ่ได้ก็แซ่บคือเก่าครับ ครับ ก็มีอย่างไรครับผม ครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อครับ บ่าวก๊อตแฟนเพจครับ บ่าวก๊อตมีแฟนเพจแล้ว ก็ช่องยูทูบก็คือเก่านะครับพี่น้องครับ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ติดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ่าวก๊อต Esan channal นะครับ ก็จังใดก็อย่าถิ่มอย่าปานะพี่น้องเด้อครับ คลิปนี้ก็มีอย่างไรครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ รอชมคลิปหน้าครับผม ครับผม บ๊ายบายครับ